ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร Think เอ็กซ์ แอล All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น พิเศษเอาใจแฟนผี จองที่พักโรงแรม Eastern Grand Palace พัทยา รับฟรี หมอนรองคอลิขสิทธิ์แท้จากแบรนด์ Mlily ผู้สนับสนุนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ สนใจติดต่อที่ ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูบอลกับแนทมิลาแอดแล้วนะครับ อยากคุยกันส่วนตัวเรื่องปีศาจแดงหรือว่าชอบความสนุกกับเกมฟุตบอล ก็แอดมาได้ที่ ไลน์ แอสไซ แนทดูบอลได้เลยครับ ผมคงต้องเริ่มคลิปนี้ด้วยการพูดถึงเรื่องของมาคัสแรดฟอร์ดสักนิดนะครับ เพราะถามส่วนตัวกันมาเยอะมากว่าสรุปแล้วอาการเป็นยังไงนะครับ เท่าที่ผมทราบตอนอัดคลิปเนี่ยราชีมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า และผมคิดว่าน่าจะไปสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้ และโอเลกุน่าโซชาน่าจะอัปเดตอาการบาดเจ็บของราชีอีกครั้งในการแถลงข่าวก่อนเกมพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันอังคารก็คือวันนี้แหละครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเจ็บเข่าจริงก็อาจจะต้องพักอยู่ที่ราว สองถึงสาม สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นอาการตึงเฉยๆหรือว่าเบากว่านั้นเนี่ยก็อาจจะพักหนึ่งสัปดาห์หรือว่าอาจจะกลับมาลงสนามได้โดยที่ไม่ต้องพักเลยก็ได้ แต่ว่าโชคดีของยูไนเต็ดครับที่ว่านักเตะรายอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาในการลงเล่นในเกมนัดนี้ นอกจากชื่อเดิมๆอย่างมาร์กอสโรโค ฟิลโจนส์ แล้วก็แบรนดอนวิลเลียมส์ที่ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมในเวลานี้อยู่แล้วนะครับ น่าเป็นห่วงตรงที่ถ้าราชีเจ็บจริงเนี่ยอองโตนี่มาซิยาอาจจะต้องลงเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้าย ซึ่งเขาอาจจะยังทำได้ไม่ดีนักนะครับ เพราะว่าห่างหายจากการเล่นกับตำแหน่งเนี้ยไปนาน รวมถึงการทำงานร่วมกับลุคชอในการสอดเติมทางด้านซ้าย ที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าขากันมากนักนะครับปัญหาคือถ้าขาดแรชฟอร์ดไปเนี่ยไม่ได้มีผลในเกมนี้เท่าไหร่ครับ แต่แฟนๆต่างก็หวังว่าแรชชี่จะกลับมาทันในเกมพบอาร์เซนอลในช่วงสุดสัปดาห์ซึ่งสำคัญกว่าเพราะว่าเป็นเกมพบทีมใหญ่ และยูไนเต็ดก็มีผลงานที่ไม่ค่อยดีนักนะครับในการดวลกับบิ๊กทีมในฤดูกาลนี้ครับ ไหนๆก็พูดถึงชื่อของแบรนดอนวิลเลียมส์กันแล้วนะครับ ก็มาพูดถึงตลาดซื้อขายนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวากันสักนิดนะครับ เรื่องนี้ผมก็ยังเป็นงงครับ เพราะว่ารายงานจากลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าว tier สามจาก The Athletic รายงานว่ายูไนเต็ดจะยังไม่เสริมแบ็คขวาคนใหม่ตลาดรอบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งชื่อของแม็กซ์แอรอนจากนอริชซิตี้ที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้อยู่นานครับ ปัญหาคือ Sky Sports สื่อ tier สี่ก็รายงานว่า Newcastle United เนี่ยก็ยังสนใจในตัวของวิลเลียมส์อยู่เช่นกัน ในรูปแบบของการยืมตัว ผมเลยแอบงงครับว่าถ้าปล่อยวิลเลียมส์ไปเนี่ยแบ็คขวาสำรองก็ไม่มีใช้เลยนะครับ นอกจากจะเอาวิกตอร์ลินเดเลิฟสลับมาเล่น ซึ่งก็แน่นอนว่ามันไม่ work นะครับฉะนั้นถ้าไม่ซื้อใครเพิ่มเนี่ยมีโอกาสสูงเหมือนกันที่โซชาอาจจะเก็บวิลเลียมส์ไว้ก่อน และค่อยไปว่ากันใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์รอบหน้านะครับ ขณะที่ฟากุนโดเปเลตรีครับล่าสุดวิทเวลก็รายงานแถมมาด้วยนะครับว่าอาจจะถูกปล่อยยืมตัวไปก่อน โดยที่มีทีมอย่างเซลตาบีโกจากลาลิกาสเปน และคลับบรูซจากจูปิแลลีกเบลเยียมกำลังให้ความสนใจ ไปเก็บประสบการณ์เยอะๆก่อนนะฟาคูแฟนๆรอได้ครับ มาถึงเรื่องท่านมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดครับที่เพิ่งได้รับการยืนยันจากไซมอนพีชนักข่าวระดับ tier หนึ่งจาก Press Association ว่าโซชาไฟเขียวให้ย้ายทีมได้เลยนะครับเบื้องต้นรายงานตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมระบุว่า อาจจะย้ายเป็นดีลยืมตัวก่อนครับ แต่ว่ายังหาสังกัดใหม่ไม่ได้ และกลายเป็นว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ทั้งฟาบริซิโอ Romano นักข่าว tier หนึ่งชื่อดัง และไมค์แม็กกราดผู้สื่อข่าว tier สองจากเทเลกราฟยืนยันตรงกันนะครับว่าเต็งจ๋าที่จะเชิญท่านมหาเทพไปเล่นด้วยคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวนะครับ โดยที่ทีมอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและเวสต์บรอมวิชอัลเบียนยังคงให้ความสนใจอยู่ แต่ดูแล้วท่านมหาเทพคงอยากจะไปผจญภัยกับแสงสีในลอนดอนมากกว่า อีกทั้งสถานการณ์ของเวสต์แฮมก็เป็นทีมที่มีลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปนะครับ ซึ่งสถานะก็ดูดีกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งน่าจะตกชั้นแน่นอน และเวสต์บรอมของบิ๊กแซมแซมอาลาไดส์ที่ก็ไม่รู้ว่าจะทำภารกิจหนีตายสำเร็จหรือเปล่านะฮะ ยังไงก็ขอให้ท่านมหาเทพโชคดีครับ ย้ำว่าดีลเนี้ยยืมตัวนะครับ สัญญาของท่านมหาเทพยังมีถึงปีหน้า และโซชาก็ยังไม่ได้ต้องการขายขาดท่านออกไปในเวลานี้ครับ แต่สำหรับตัวแทนของท่านที่ยูไนเต็ดซึ่งกลายมาเป็นสตาร์หมายเลขหนึ่งเป็นทุกอย่างที่ทีมขาดไม่ได้อย่างแน่นอนในเวลานี้คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยบรูโน่ก็ตอบนักข่าวแบบตรงๆ และชัดเจนหลังจากถูกถามว่าเหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ไม่ใช่ครับ นั่นเพลงพี่เบิร์ดนะครับ คือนักข่าวก็ถามนั่นแหละครับว่าล้าไหมเหนื่อยไหมช่วงนี้ ซึ่งบรูโน่ก็ตอบว่าเหนื่อยเหรอ ผมอายุแค่ ยี่สิบหก เอง ผมจะไปเหนื่อยได้ยังไง คือถ้าผมเหนื่อยตอนนี้อายุ สามสิบสอง หรือว่า สามสิบสาม เนี่ย ผมคงเล่นแทบจะไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นณเวลาเนี้ยผมไม่เหนื่อยเลยครับ สามารถเล่นได้เรื่อยๆ ซึ่งกลับมาในมุมของดูบอลกับนัทบ้างนะครับ คือบรูโน่จะตอบแบบนี้ก็ไม่แปลกครับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อยากเล่นทุกนัดอยู่แล้ว จุดเนี้ยก็อยู่ที่ทีมโค้ชและก็โซชานะครับสำคัญมากในการบริหารแรงบรูโน่ให้เขาได้ลงเล่นมากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องรักษาสภาพร่างกายของบรูโน่ให้ดีที่สุดด้วยเช่นกันนะครับ เพราะตอนนี้หัวใจขอสารภาพครับว่าขาดบรูโน่ไปไม่ได้จริงๆครับ ดูบอลกับแนทขอแสดงความห่วงใยไปยังแฟรงค์แลมพาร์ดกับการแยกทางกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าใครจะมองยังไงเนี่ย แต่ว่าแลมพาร์ดก็มาทำตามฝันของตัวเองที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แล้ว และเขาก็จะยังถูกจดจำในฐานะตำนานสโมสรสิงห์บลูเช่นเดิมนะครับ แต่คนที่เข้ามาแทนชัดเจนแล้วว่าจะเป็นโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือเปแอสเชซึ่งประเด็นที่ผมจะเล่าคือเรื่องของทูเคิลกับเอดินสันคาวานี่ครับซึ่งทูเคิลเองเนี่ยเคยได้กล่าวถึงท่านนายพรานเอาไว้ตอนที่เพิ่งย้ายไปเล่นให้กับยูไนเต็ดใหม่ๆนะครับ โดยที่ชื่นชมคาวานี่ว่ามีบุคลิกและมี character ที่โดดเด่นมากในโลกฟุตบอล อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับสำหรับคาวานี่ แต่ว่าท่านนายพรานก็เป็นคนที่สุภาพทำงานหนัก แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากๆครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นสิ่งเหล่านี้จากคาวานี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับในสนามซ้อมและในสนามแข่งขัน และเราก็รู้ว่าเราโชคดีมากครับที่ได้ตัวเอดินสันคาวานี่มาส่วนทูเคิลเอาไว้เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับ คราวนี้โซชารับมือรอแล้วนะครับ เจอกับเปแอสเชไปสองรอบชนะแพ้คนละครั้ง แต่ว่ารอบนี้โซชาไม่ยอมนายแล้วนะโทมัส Romano ขอมาอัปเดตข่าวป็อกบาให้ฟังกันอีกสักรอบนะครับ เพราะตอนแรกก็เป็นเขาเองครับที่บอกว่าป็อกบาจะย้ายจากทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปเมื่อฟอร์มของป็อกบาดีขึ้น และเขาก็มีความสุขมากกับการเล่นให้กับยูไนเต็ดในเวลานี้ครับ ฉะนั้นล่าสุดเขาจึงรายงานว่าภาย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยมิโนเรโอลาเอเย่นจอมแสบอาจจะเริ่มเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับยูไนเต็ดแล้วจริงๆนะครับเรื่องนี้ครับแอนดี้มิเชนนักข่าวระดับ tier สามของ The Athletic ซึ่งเป็นนักข่าวสายยูไนเต็ดที่เก่าแก่ก็ยืนยันอีกเสียงนะครับว่าป็อกบากับโซชามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับเช่นถ้าต่างฝ่ายต่างทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขก็เป็นไปได้ที่ป็อกบาจะต่อสัญญาและลุ้นแชมป์ลุ้นความสำเร็จยาวๆไปด้วยกันร่วมกับแฟนๆเหล่ากองทัพปีศาจแดงที่ให้กำลังใจอยู่ทั่วโลกครับ สำหรับกิจกรรมทายสกอร์เกมดังเดือดและผู้ยิงประตูสุดท้ายของทีมปีศาจแดงในละแอดแอสไซนัดดูบอลจากการชมคลิป ห้า นาทีปีศาจแดงเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาและลุ้นเสื้อแข่งลิขสิทธิ์แท้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับเพราะว่าส่งกันเข้ามาแล้วก็ร่วมสนุกกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับแต่สุดท้ายผมได้ผู้โชคดีเพียง สาม ท่านที่ตอบถูกและยืนยันสิทธิ์ใน ไลน์ แอดมาเรียบร้อยนะครับคือคุณโจ๊กเกอร์ สามสี่หก คุณพงษ์และคุณเจมส์ผมจะใช้วิธีจับฉลากโดยใช้กรงล้อมหัศจรรย์นะครับซึ่งผลการจับฉลากครับคนที่ได้ไปได้แก่ คุณเจมส์ครับขอแสดงความยินดีกับคุณเจมส์ด้วยนะครับยังไงก็ติดต่อในไลน์แอดเพื่อแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งด้วยส่วนท่านอื่นๆที่ไม่ได้ของรางวัลก็อย่าเสียใจครับกิจกรรมดีๆยังมีอีกมากมายรอลุ้นกันนะครับ ปิดท้ายที่ห้องพักสวยๆจาก Eastern Grand Palace กับ Voucher ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อแค่ สาม ใบหมดอายุตั้งปลายปีหน้า รับฟรีหมอนรองคอ เอ็ม Lily ลิขสิทธิ์แท้จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยที่ เอส ไอ อี จี อาร์ แมน ยู ครับสามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Suzuki Way of Life.